สวัสดีครับนักเรียนทุกคนในคลิปนี้นั้นนะครับเราก็จะมาศึกษาทฤษฎีบทเพิ่มเติมในการเรียนเรื่องสมการพหุนามตัวแปรเดียวครับ โดยวัตถุประสงค์ในคลิปนี้ก็มีดังนี้ครับ นักเรียนสามารถหาเซตคำตอบของสมการพหุนามตัวแปรเดียวที่มีสัมประสิทธิ์เป็นจำนวนเต็มและนำไปใช้แก้ปัญหาได้ครับ สำหรับบทเรียนในคลิปนี้จะเป็นอย่างไรขอเชิญติดตามชมกันได้เลยครับ จากคลิปก่อนหน้านะครับนักเรียนก็ได้ศึกษาเกี่ยวกับการหาเซตคำตอบของสมการพหุนามตัวแปรเดียวที่มีสัมประสิทธิ์เป็นจำนวนเต็มไปแล้วนะครับซึ่งจากทั้ง 4 ตัวอย่างต่อไปนี้นะครับเช่นเซตคำตอบของสมการ x ยกกำลัง2บวก3เท่ากับ0นะครับก็คือเซตของ square root 3i และลบ square root 3i ครับ เซตคำตอบของสมการ 2x ยกกำลัง2ลบ 3x บวก6เท่ากับ0คือเซตของ3ส่วน4บวก square root 39ส่วน 4i และ3ส่วน4ลบ square root 39ส่วน 4i เซตคำตอบของสมการพหุนาม x ยกกำลัง3ลบ 3x ยกกำลัง2บวก 5x บวก9เท่ากับ0ก็คือเซตของลบ1 2บวก square root 5i 2ลบ square root 5i และเซตคำตอบของสมการ 2x ยกกำลัง4บวก x ยกกำลัง3ลบ 2x ลบ1เท่ากับ0ก็คือเซตของลบเศษ1ส่วน2 1ลบ1บวก square root 3i ส่วน2และลบ1ลบ square root 3i ส่วน2นะครับ ซึ่งสังเกตว่านะครับเซตคำตอบของสมการ x ยกกำลัง2บวก3นะครับซึ่งเป็นสมการพหุนามดีกรี2นะครับก็จะมีจำนวน2คำตอบครับ เซตคำตอบของสมการพหุนาม 2x ยกกำลัง2ลบ 3x บวก6เท่ากับ0ก็จะมีคำตอบด้วยกันทั้งหมด2คำตอบนะครับ เซตคำตอบของสมการพหุนาม x ยกกำลัง3ลบ 3x ยกกำลัง2บวก 5x บวก9นะครับก็จะมีคำตอบด้วยกันทั้งหมด3คำตอบนะครับและเซตคำตอบของสมการพหุนาม 2x ยกกำลัง4บวก x ยกกำลัง3ลบ 2x ลบ1เท่ากับ0นะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด4คำตอบนะครับซึ่งจำนวนคำตอบของสมการพหุนามนะครับสามารถที่จะสรุปได้ดังทฤษฎีบทต่อไปนี้ครับ ทฤษฎีบท 12 ให้ px เป็นพหุนามที่มีสัมประสิทธิ์เป็นจำนวนจริงและมีดีกรี n เมื่อ n มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 1 จะได้ว่าสมการ px เท่ากับ 0 จะมีคำตอบที่เป็นจำนวนเชิงซ้อนทั้งหมด n คำตอบเมื่อนับคำตอบที่ซ้ำกัน ซึ่งทฤษฎีบทนี้นะครับก็จะช่วยยืนยันว่าสมการพหุนามดีกรี n นะครับที่มีสัมประสิทธิ์เป็นจำนวนจริงก็จะมีคำตอบด้วยกันทั้งหมด n คำตอบเมื่อนับคำตอบที่ซ้ำกันครับ โดยการพิสูจน์ทฤษฎีบทนี้นะครับเราสามารถที่จะอาศัยทฤษฎีบทหลักมูลของพีชคณิตซึ่งสามารถพิสูจน์ได้ดังนี้ครับ พิสูจน์ ให้ px เท่ากับ an คูณ x ยกกำลัง n บวก an ลบ1คูณ x ยกกำลัง n ลบ1บวกไปเรื่อยๆจนถึง a1 คูณ x บวก a0 เป็นพหุนามดีกรี n เมื่อ n มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 1 จากทฤษฎีบทหลักมูลของพีชคณิตเราจะได้ว่านะครับสมการ px เท่ากับ0นะครับมีคำตอบเป็นจำนวนเชิงซ้อนอย่างน้อย 1คำตอบ ให้ c1 นะครับเป็นคำตอบของสมการพหุนาม px เท่ากับ0ครับ นั่นคือนะครับ x ลบ c1 เป็นตัวประกอบของ px ซึ่งทำให้ได้ว่า px ของเรานะครับสามารถที่จะแยกตัวประกอบได้เป็น x ลบ c1 คูณ q1x ครับ โดยที่นะครับ q1x เป็นพหุนามดีกรี n ลบ1ครับ ถ้า n ลบ1มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 1 เราจะได้ว่านะครับสมการพหุนาม q1x เท่ากับ 0 ก็จะมีคำตอบที่เป็นจำนวนเชิงซ้อนอย่างน้อย 1คำตอบ ส่วนนี้นะครับก็จะเป็นผลมาจากทฤษฎีบทหลักมูลของพีชคณิตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้ c2 นะครับเป็นคำตอบของสมการ q1x เท่ากับ 0 นั่นคือนะครับเราจะได้ว่า x ลบ c2 ก็จะเป็นตัวประกอบของ q1x ซึ่งทำให้ได้ว่านะครับ px ของเราก็จะแยกตัวประกอบได้เป็น x ลบ c1 คูณ x ลบ c2 คูณ q2x โดยที่ q2x นะครับเป็นพหุนามดีกรี n ลบ2ครับ เมื่อดำเนินการเช่นนี้ไป n ครั้งนะครับ จะได้ว่า px ของเรานะครับสามารถที่จะแยกตัวประกอบได้เป็น x ลบ c1 คูณ x ลบ c2 คูณ x ลบ c3 คูณไปเรื่อยๆจนถึง x ลบ cn คูณ rx แต่ x ลบ c1 คูณ x ลบ c2 คูณ x ลบ c3 คูณไปเรื่อยๆจนถึง x ลบ cn นะครับ เป็นพหุนามดีกรี n ซึ่งเท่ากับดีกรีของ px จึงได้ว่านะครับ rx ของเราจะต้องเป็นค่าคงตัว นั่นคือ rx นะครับจะต้องมีค่าเท่ากับ an นั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับ px ของเรานะครับก็จะสามารถจัดรูปได้เป็น an คูณ x ลบ c1 คูณ x ลบ c2 คูณ x ลบ c3 คูณไปเรื่อยๆจนถึง x ลบ cn ครับ นั่นคือนะครับคำตอบทั้งหมดของสมการ px เท่ากับ 0 คือ c1 c2 c3 ไปเรื่อยๆจนถึง cn ครับ จึงสรุปได้ว่านะครับ สมการพหุนามที่มีดีกรี n และมีสัมประสิทธิ์เป็นจำนวนจริงนะครับ มีคำตอบทั้งหมด n คำตอบ เมื่อนับคำตอบที่ซ้ำกันครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ สมการพหุนาม x ลบ1คูณ x ลบ 2i คูณ x บวก 2i คูณ x ลบ7ทั้งหมดยกกำลัง3คูณ x บวก6ทั้งหมดยกกำลัง2เท่ากับ0จะเป็นสมการพหุนามดีกรี8จะมีคำตอบด้วยกันทั้งหมด 8 คำตอบนะครับ โดยคำตอบที่แตกต่างกัน 5 คำตอบคือ 1 7 ลบ6 2i และลบ 2i ครับ โดยที่ 7 เป็นคำตอบซ้ำ 3 คำตอบ และลบ 6 เป็นคำตอบซ้ำ 2 คำตอบครับ ตัวอย่างนะครับ จงหาเซตคำตอบของสมการ x ยกกำลัง4ลบ 2x ยกกำลัง3บวก 5x ยกกำลัง2ลบ 8x บวก4เท่ากับ0ซึ่งจากทฤษฎีบทเมื่อสักครู่นะครับ นักเรียนก็จะสามารถสรุปได้ว่าสมการพหุนามนี้นะครับ ก็จะมีคำตอบด้วยกันทั้งหมด 4 คำตอบ เมื่อนับคำตอบที่ซ้ำกันครับ วิธีทำนะครับ ให้ px เท่ากับ x ยกกำลัง4ลบ 2x ยกกำลัง3บวก 5x ยกกำลัง2ลบ 8x บวก4ซึ่งเราก็จะอาศัยความรู้ในเรื่องของทฤษฎีบทตัวประกอบ และทฤษฎีบทตัวประกอบตรรกยะเข้ามาช่วยในการหาคำตอบนะครับ เราพบว่านะครับจำนวนเต็มที่หาร 4 ลงตัวได้แก่บวกลบ1บวกลบ2และบวกลบ4และจากการตรวจสอบนะครับพบว่า p1 มีค่าเท่ากับ0ดังนั้นนะครับเราจะได้ว่า x ลบ1เป็นตัวประกอบของ px ครับ ซึ่งเราสามารถที่จะแยกตัวประกอบของ px ได้เป็นนะครับ x ลบ1ทั้งหมดยกกำลัง2คูณกับ x ยกกำลัง2บวก4ครับ ซึ่งสามารถที่จะจัดรูปได้เป็นนะครับ x ลบ1ทั้งหมดยกกำลัง2คูณกับ x ลบ 2i คูณกับ x บวก 2i ครับ เราจะได้ว่านะครับสมการ x ยกกำลัง4ลบ 2x ยกกำลัง3บวก 5x ยกกำลัง2ลบ 8x บวก4เท่ากับ0จะมีคำตอบทั้งหมด 4 คำตอบครับ คือ 1 1 2i และลบ 2i ครับ ซึ่งสังเกตว่า 1 เป็นคำตอบที่ซ้ำกันครับ และมีคำตอบที่แตกต่างกันทั้งหมด 3 คำตอบครับ คือ 1 2i และลบ 2i ครับ ดังนั้นนะครับเซตคำตอบของสมการ x ยกกำลัง4ลบ 2x ยกกำลัง3บวก 5x ยกกำลัง2ลบ 8x บวก4เท่ากับ0คือเซตของ 1 2i และลบ 2i ครับ นอกจากนี้นะครับยังมีทฤษฎีบทหนึ่งที่ช่วยให้นักเรียนนะครับหาคำตอบของสมการพหุนามตัวแปรเดียวได้อย่างง่ายมากยิ่งขึ้นครับ ซึ่งสามารถสรุปได้ดังทฤษฎีบท 13 ต่อไปนี้ครับ ถ้าจำนวนเชิงซ้อน z เป็นคำตอบของสมการพหุนาม x ยกกำลัง n บวก a1 คูณ x ยกกำลัง n ลบ1บวกไปเรื่อยๆจนถึง a n ลบ1คูณ x บวก an เท่ากับ0โดยที่สัมประสิทธิ์ a1 a2 a3 ไปเรื่อยๆจนถึง an เป็นจำนวนจริง แล้วนะครับสังยุคของ z ก็จะเป็นคำตอบของสมการพหุนามนี้ด้วยครับ โดยทฤษฎีบท 13 สามารถพิสูจน์ได้ดังนี้ครับ ให้จำนวนเชิงซ้อน z เป็นคำตอบของสมการพหุนาม x ยกกำลัง n บวก a1 คูณ x ยกกำลัง n ลบ1บวกไปเรื่อยๆจนถึง an ลบ1คูณ x บวก an เท่ากับ0เราก็จะได้ว่านะครับ z ยกกำลัง n บวก a1 คูณ z ยกกำลัง n ลบ1บวกไปเรื่อยๆจนถึง an ลบ1คูณ z บวก an เท่ากับ 0 และจะได้ว่านะครับสังยุคของ z ยกกำลัง n บวก a 1คูณ z ยกกำลัง n ลบ1บวกไปเรื่อยๆจนถึง an ลบ1คูณ z บวก an ก็จะมีค่าเท่ากับสังยุคของ 0 ครับ ซึ่งฝั่งซ้ายมือของสมการนะครับก็จะจัดรูปได้เป็นสังยุคของ z ยกกำลัง n บวกสังยุคของ a 1คูณ z ยกกำลัง n ลบ1บวกไปเรื่อยๆจนถึงสังยุคของ an ลบ1คูณ z บวกสังยุคของ an มีค่าเท่ากับ 0 ครับ เนื่องจากสังยุคของ 0 มีค่าเท่ากับ 0 ครับ และเนื่องจากนะครับ a 1 a 2 a 3ไปเรื่อยๆจนถึง an เป็นจำนวนจริงนะครับ ดังนั้นฝั่งซ้ายมือของสมการนะครับ ก็จะจัดรูปได้เป็นสังยุคของ z ยกกำลัง n บวก a 1คูณสังยุคของ z ยกกำลัง n ลบ1บวกไปเรื่อยๆจนถึง an ลบ1คูณสังยุคของ z บวก an เท่ากับ 0 ครับ จากนั้นนะครับนักเรียนก็อาศัยความรู้เรื่องสังยุคของจำนวนเชิงซ้อนนะครับ ในการจัดรูปฝั่งซ้ายมือของสมการได้เป็น สังยุคของ z ทั้งหมดยกกำลัง n บวก a 1คูณสังยุคของ z ทั้งหมดยกกำลัง n ลบ1บวกไปเรื่อยๆจนถึง an ลบ1คูณสังยุคของ z บวก an เท่ากับ 0 ครับ ดังนั้นนะครับเราจะได้ว่าสังยุคของ z นะครับก็จะเป็นคำตอบของสมการ x ยกกำลัง n บวก a 1คูณ x ยกกำลัง n ลบ1บวกไปเรื่อยๆจนถึง a n ลบ1คูณ x บวก an เท่ากับ 0 ครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาดูตัวอย่างนะครับในการนำความรู้ในส่วนของทฤษฎีบท 13 ไปใช้ในการแก้ปัญหาครับ จงแสดงว่า 2 บวก square root 3i เป็นคำตอบของสมการ x ยกกำลัง 4 ลบ 7x ยกกำลัง 2 บวก 20x บวก 14 เท่ากับ 0 และจงหาเซตคำตอบของสมการนี้ วิธีทำนะครับ ให้ px เท่ากับ x ยกกำลัง 4 ลบ 7x ยกกำลัง 2 บวก 20x บวก 14 นักเรียนก็จะได้ว่า p ของ 2 บวก square root 3i ก็จะมีค่าเท่ากับ 2 บวก square root 3i ทั้งหมดยกกำลัง 4 ลบ 7 คูณ 2 บวก square root 3i ทั้งหมดยกกำลัง 2 บวก 20 คูณ 2 บวก square root 3i บวก 14 ซึ่งเมื่อนักเรียนคำนวณค่าออกมานะครับ ก็จะได้ว่า p ของ 2 บวก square root 3i นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 0 ครับ ดังนั้นนะครับนักเรียนก็จะได้ว่า 2 บวก square root 3i เป็นคำตอบของสมการพหุนาม px เท่ากับ 0 ครับ และจากทฤษฎีบท 13 นะครับ นักเรียนก็จะได้ว่าสังยุคของ 2 บวก square root 3i ซึ่งมีค่าเท่ากับ 2 ลบ square root 3i ก็จะเป็นคำตอบของสมการนี้ด้วยครับ ดังนั้นนะครับตอนนี้เราก็จะทราบคำตอบของสมการพหุนาม px 2 คำตอบแล้วนะครับ เราก็สามารถนำนะครับ2คำตอบนี้ไปหาอีก 2 คำตอบที่เหลือได้ดังนี้ครับ เนื่องจากนะครับ x ลบ2บวก square root 3i คูณกับ x ลบ2ลบ square root 3i มีค่าเท่ากับ x ยกกำลัง2ลบ 4x บวก7เมื่อนำนะครับ x ยกกำลัง2ลบ 4x บวก7นะครับไปหาร px นักเรียนก็จะได้ผลหารเป็น x ยกกำลัง2บวก 4x บวก2ครับ นักเรียนก็จะได้ว่า px นะครับสามารถแยกตัวประกอบได้เป็น x ยกกำลัง2ลบ 4x บวก7คูณกับ x ยกกำลัง2บวก 4x บวก2ครับ ดังนั้นนะครับ x ยกกำลัง2ลบ 4x บวก7มีค่าเท่ากับ0หรือ x ยกกำลัง2บวก 4x บวก2มีค่าเท่ากับ0ครับ ถ้า x ยกกำลัง2บวก 4x บวก2เท่ากับ0แล้วนะครับ นักเรียนก็อาศัยความรู้เรื่องการหาคำตอบของสมการพหุนามนะครับดีกรี2นะครับ ก็จะได้ว่า x มีค่าเท่ากับลบ2บวก square root 2หรือ x มีค่าเท่ากับลบ2ลบ square root 2ครับ ดังนั้นนะครับเราจะได้ว่าเซตคำตอบของสมการนี้คือเซตของ2บวก square root 3i 2ลบ square root 3i ลบ2บวก square root 2และลบ2ลบ square root 2ครับ ตัวอย่างถัดไปนะครับ จงหาสมการพหุนามดีกรี 4 ที่มีสัมประสิทธิ์เป็นจำนวนเต็ม มี3ลบ4และ3บวก i เป็นคำตอบ และมี 1 เป็นสัมประสิทธิ์นำครับ วิธีทำนะครับ เนื่องจากนะครับ3บวก i เป็นคำตอบของสมการ และจากทฤษฎีบท 13 นะครับ เราก็จะได้ว่าสังยุคของ3บวก i ซึ่งก็คือ3ลบ i นะครับ ก็จะเป็นคำตอบของสมการนี้ด้วยครับ เราจะได้ว่านะครับ x ลบ3คูณ x บวก4คูณ x ลบ3บวก i คูณ x ลบ3ลบ i นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ0ครับ ดังนั้นนะครับ เมื่อนักเรียนดำเนินการจัดรูปออกมานะครับ ก็จะได้ว่า x ยกกำลัง2บวก x ลบ12คูณ x ยกกำลัง2ลบ 6x บวก10มีค่าเท่ากับ0ครับ จากนั้นนะครับดำเนินการจัดรูปออกมาก็จะได้เป็น x ยกกำลัง4ลบ 5x ยกกำลัง3ลบ 8x ยกกำลัง2บวก 82x ลบ120มีค่าเท่ากับ0ครับ ดังนั้นนะครับ สมการ x ยกกำลัง4ลบ 5x ยกกำลัง3ลบ 8x ยกกำลัง2บวก 82x ลบ120เท่ากับ0เป็นสมการพหุนามดีกรี4ครับที่มีสัมประสิทธิ์เป็นจำนวนเต็มและมี3ลบ4 3บวก i เป็นคำตอบและ1เป็นสัมประสิทธิ์นำครับ สำหรับสิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้ในคลิปนี้นั้นนะครับ ก็คือการหาเซตคำตอบของสมการพหุนามตัวแปรเดียว ที่มีสัมประสิทธิ์เป็นจำนวนเต็ม และสามารถนำไปใช้ในการแก้ปัญหาได้ครับ โดยนักเรียนสามารถอาศัยความรู้ดังต่อไปนี้ครับ ให้ px เป็นพหุนามที่มีสัมประสิทธิ์เป็นจำนวนจริง และมีดีกรี n เมื่อ n มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 1 เราจะได้ว่าสมการพหุนาม px เท่ากับ 0 จะมีคำตอบเป็นจำนวนเชิงซ้อน ทั้งหมด n คำตอบ เมื่อนับคำตอบที่ซ้ำกันครับ และถ้าจำนวนเชิงซ้อน z เป็นคำตอบของสมการพหุนาม x ยกกำลัง n บวก a1 คูณ x ยกกำลัง n ลบ1บวกไปเรื่อยๆจนถึง an ลบ1คูณ x บวก an เท่ากับ 0 โดยที่สัมประสิทธิ์ a1 a2 a3 ไปเรื่อยๆจนถึง an เป็นจำนวนจริง แล้วเราจะได้ว่าสังยุคของ z นะครับ ก็จะเป็นคำตอบของสมการพหุนามนี้ด้วยครับ สำหรับท้ายคลิปนี้นะครับ ครูก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนด้วยกันจำนวน 2 หน้า รวมจำนวนข้อ 6 ข้อนะครับ ซึ่งนักเรียนสามารถที่จะไปฝึกทบทวนได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ครูก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ